เอายัง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งในไลฟ์สดทั้งในวิดีโอเลยนะคะวันนี้ก็มาพบกับเซลมาจากร้านรถดีเด็กแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้จะมาปล่อยรถ
ครับ
กับ D-Max Isuzu D-Max <laughs> เป็นตัวข้าวหลามตัดปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ วันนี้เจ้าของมารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับ
นะคะ ก็อยากจะถามหน่อยว่าเจ้าของรถนี่ทำอาชีพอะไรนะคะ
ผมทำอาชีพก่อสร้างครับผม
อ๋อ ก่อสร้าง ตอนนี้เป็นเป็นบริษัทก่อสร้างใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม ครับผม
อ๋อ เอกสารมีอะไรบ้างจ๊ะ
มี สมุดบัญชีบัตรประชาชน บัตรเลขทะเบียนบ้านครับผม
จ้ะ
แล้วก็ ใบแสดงอะไรนะใบ
ใบรับรองเงินเดือน
ครับผมใบรับรองเงินเดือน
อ๋อ จ้ะ แค่สามอย่างเองนะจ๊ะ
ครับผมแค่สามอย่างครับผม
อ๋อ แล้วไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงไหนนะ
ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลยครับผมถึงหน้าบ้านเลยครับ
โอ้โห ถึงหน้าบ้านเลยสะดวกสบายมากเลยนะคะ
ครับผม ครับ
<laughs> ติดขัดตรงไหนเราก็ช่วยกันเต็มที่เลยเนาะ
ครับผมดีมากเลยครับเต็นท์นี้ดีครับยอมรับว่าดีครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วรถสวยถูกใจไหมคะ
ครับผมสวยถูกใจครับผม
<laughs> ได้ตัวท็อปสุดเลยเนาะได้นั่งกันทั้งครอบครัว
ตรง ครับผมตรงปกเลยครับ
ตรงปกเลยนะ เป๊ะเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เอกชัยและก็คุณพ่อสุดสาครด้วยนะคะ
ครับ
ที่มารับรถวันนี้
ครับผม
มาไกลจากอัมพวาเลยทีเดียว
อัมพวาครับผม
ด้วยนะคะ
ครับผม
โอเค ภาษีพรบต่อให้ฟรีอีกหนึ่งปีด้วยนะคะได้โปรโมชั่นส่วนลดพิเศษสุดๆไปเลย
ครับ ครับผม
นะคะเยอะเลยเนาะ
ครับผมเยอะมากเลยครับผมร้านนี้
<laughs> ก็นำเลย <laughs> ค่ะ
เอาใจลูกค้าดีครับผม
ค่ะ คัดรถเกรด เอ ด้วย
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เก้า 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 แปด นะคะ เบอร์เซลมา
ครับผม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เก้า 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 แปด ค่ะ ก็ขอบคุณพี่เอกด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อด้วยค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม
โอเคค่ะ ถ่ายรูปรับรถกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอดแมสนิดนึงนะจ๊ะ
ถอดแมสบอกมาพ่อเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยืนฝั่งนู้น เดี๋ยวพี่ยืนฝั่งนู้น หนูเป็นคนมอบรถไง
เหรอ
แต่เดี๋ยวพี่หลบป้ายนิดนึง
หลบไปทะเบียนใช่ไหม
จ้ะ จะได้ส่งไฟแนนซ์
ครับผม
โอเค พอยัง
โอเคพอซื้อ
ได้ได้ พี่ต้นร้อนเลย
ครับ รอ
หนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปรถรอบคันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูจะส่งประกันให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ โอ้ เดี๋ยวกระติดไปเนาะ
ระวังติดเลยนะ ไกลด้วย ขอบคุณค่ะพี่
อ่า
ดู
ใช่
ใช่ครับ ตัว สามพัน นะครับ บี จี เอส Turbo ปี สิบจุดสิบเอ็ด เหลือสองคันที่ใช่ที่เป็นล้อแม็กนี้มีคันหนึ่งนะ
อีกคัน
เป็นตัวไอ ไออะไรนะซูเปอร์
ซูเปอร์
คือเป็นเกี่ยวกับ Navigator ก็คือนำช่วยนำทางนะครับ มีข้างในด้วย
ระบบ
รุ่นนี้ เป็น ครับคันนี้ของ อันนี้ถือว่าสวยครับ กระจกไฟฟ้าทุก กล้องนะมีนี่อ่า ระวังเด้อระวัง นะครับเนี่ยครับคันนี้เห็นไหมเป็น อี คิว ข้างหลังอะดูดิ บี เจ Turbo นะสวยเลยคันนี้ บอกเลยข้างใน ถือว่านุ่มนวลนะครับ รถครอบครัวนะลูกเด็กเล็กแดงนี่ว่า ได้เลยเห็นไหมมีกล้อง เลยไฟหลังด้วยดิ ถือว่าสวยครับ ข้าวหลามตัดนะ ตัวท็อปสุดเครื่อง สามพัน ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ยังเหลืออีกสองคันนะครับที่จะต้อง
ใช่
รับคนขอคนดูแลอีกสองท่านนะครับนะตัวตัวเก่าตัวนี้นะครับ แต่สวยนะจัดทรงมาแล้วสวยเครื่องก็ดีด้วยเนี้ยบนิ่ง นี่ โยสวยจัด
ออกได้ทุกอาชีพ
ใช่ครับ
ขอมี statement
ใช่ครับ
เนาะพี่เบส
ใช่มี statement ย้อนหลังอย่างน้อยๆย้อนหลังก็คือหกเดือนนั่นแหละครับนะแต่ต้องผมแนะนำว่าต้องผ่านโปรก่อนนะ
ใช่พนักงานต้องผ่านโปร
ผ่านโปร ใช่ครับผ่านโปรก่อน
มีใบรับรองเงินเดือนเนาะ
ใช่ครับ อืมดีใบรับรองเงินเดือนแค่นั้น
ส่วนแม่ค้าค้าขายขอมี statement สำคัญที่สุดคือไม่ติด
ไม่ติดแบ็คนะครับไม่เอาแบ็คนะครับตรงนี้สถาบันการเงินไม่รองรับจริงๆนะจ๊ะ
ใช่เพราะว่าเราเป็นสถาบันเงินที่
ครับ
ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ครับไม่มีไม่มีนอกรอบนะครับอ่า
ใช่ของเราก็จะมีทุกธนาคารเลย
ใช่หรือไม่นะครับ หาคนออกแทนแค่นั้นเองครับง่ายๆครับแต่ติดแบ็คเนี่ยออกไม่ได้แน่นอนครับต้องหาคนซื้อแทนเท่านั้นนะครับนี่ครับ
ใช่
จ๋า
สนสนใจก็พี่มะเลยครับ
พี่มะ
อ๋อ
นี่
สนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เก้า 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 แปด ปรึกษาได้ทุกกรณีเลยนะคะ
ดูดิรถสวยๆพี่มะปล่อยไปแล้ว
พี่มาแนะนำหน่อยออกรถกับพี่มานี้อาชีพอะไรบ้าง
อืม
อ๋อ อย่างเมื่อกี้ก็ เป็น
อาชีพอะไร
ลูกจ้างบุคคลรับรองบุคคลด้วยนะคะเนี่ย
อืม
ขอแค่นายจ้างรับรองให้แค่นั้นแหละ เราก็ได้รถสวยๆไปเป็นเจ้าของแน่นอน
โอ้
นะคะ แล้วก็อาชีพอิสระได้หมดเลย ขอแค่ฝากเบอร์มาปรึกษาก่อน แล้วก็มีประวัติผ่อนอะไร หรือว่ามีหน้ารถหน้าเล่มรถที่เคยผ่อนหมดเป็นชื่อคุณน่ะ มันจะช่วยให้คุณออกรถได้ง่ายขึ้น
อียะ
เมื่อกี้เขามีหน้าเล่มรถเป็นของเขาเองด้วย
เหรอ
ใช่
ด
อันีนี้พิเศษเฉพาะเฉพาะเต็นท์ดีเดย์นะ
อ่า
อ่า ดีเดย์มีเครดิตกับธนาคารดีนะคะ ก็เลยได้ ดีลพิเศษ
นี
ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะ
่ อ่า
แล้วพี่มามีโปรพิเศษอะไรบ้าง
ออกรถง่ายๆ โปรพิเศษเหรอ โอ้
ตอนนี้
ตอนนี้เหรอ ราคาก็พิเศษแล้วยังจะมีโปรพิเศษอีก ช่วยดาวน์สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
โอ
นะคะ ยังไม่รวมของแถมอื่นๆเนาะพี่เนาะ
้
มีอีกเยอะเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาบอกกันทีหลังก็ได้
หลังไม่เดี๋ยวคุยกับพี่มาเดี๋ยวค่อยมา
<laughs> หลังไมค์
ติดต่อพี่มาได้เลย
ถามเลย ได้จะตอบพี่ม้าอย่างเดียวครับ
ค่ะ ใช่ช่วง
ดีที่สุด
ช่วงนี้ก็ราคาพิเศษพิเศษไปเลย
โอ้โหพิเศษจริงๆนะสำหรับเดือนนี้มันลดแบบ
เนาะ เดือนนี้
ลดกระหน่ำ summer sale
ต้อนรับเอ่อ summer sale เนาะ ต้อนรับ summer sale ราคา hot hot ร้อนแรง
ใช่ครับหน้าฝนนะครับ
จะเข้าหน้าฝนหา
อ้าว
ใช่รีบหารถ
รถตาม ก่อน
ไม่ไม่ช่วงนี้หน้าร้อนไง
<laughs> ต้อนรับ ก็จะหมดหน้าร้อนเหรอ
จะหมดจะหมดแล้วครับใกล้แล้วกำลังจะเข้าย่างเข้าหน้าฝนก็
<laughs>
ประเทศไทยมีทุกหน้าครับ
ไม่เป็นไร ครับมีทุกหน้าครับใช่
มีทุกหน้า มีทุกฤดูในฤดู
เช้าฝนตก
ใช่ครับ
เดียว
กลางวันร้อน
ใช่กรุงเทพมีทุกหน้าครับมีร้อนกับฝนแล้วก็ร้อนมากแล้วก็โคตรร้อนครับ
แล้วร้อนกว่าชลบุรีอีก
ใช่ครับร้อนและโคตรร้อนครับฝนอาจจะแบบแบบปะปลายปนปน
<laughs> ไหม้หมดแล้วค่ะ
ครับเหรอแถวบ้านเรียกว่าไม่แล้วพี่อะไรครับ
เกียม
เกียมแล้วครับตอนนี้อ่า
<laughs> ก็ หน้าดำหมดแล้วค่ะ
ครับดำดำยันแขนแล้วครับตอนนี้
แต่ใจไม่ดำนะ
เอ้ย ใจยังเออ
หยอกหยอก ดีเดย์ใจดีดีเดย์ใจดี
ยังยังว่างหน่อยอยู่นะจ๊ะ ไม่ใช่ผมนะ
ดีเดย์ใจดี
ใช่ไหม เออ
จ้ะ
ใจดี พี่มาร์กก็ใจดี
ใช่จ้ะ
นะครับ ลองคุยก่อนนะครับ ให้ทุกอย่างแหละ อยากได้อะไรนะ ถ้าให้ได้ก็จะให้นะครับ
ค่ะ
อ่า อันไหนบอกได้ก็ได้นะ อันไหนบอกไม่ได้ก็
ถ้าไม่เกินกำลังนะ
ก็ไม่ได้ครับ ฮะ
ถ้าไม่เกินกำลังให้ได้
ถ้าไม่เกินกำลังให้อะไรครับ ส่วนลดแล้วก็โปรโมชั่นดีๆมา แล้วก็อาจจะมีของทงของแถมมาใช่ไหมครับ ตอน <laughs> ขำอะไรพี่มา ตอนออกรถใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เอ
มีเยอะเลยของแถม
อ dead air เลยกู
dead air คืออะไรอะพี่
ก็เงียบไง เงียบกิ๊บไง <laughs> วันนี้ก็ฝากฝากตัวไว้กับพี่มะแล้วกันนะครับนะรถดีๆเนี่ยบอกบอกเลยครับ
จ้ะ
ยังเหลืออีกสองคันนะพี่มะ
เหลืออีกสองคันสุดท้ายเลยสำหรับราคาพิเศษและเกียร์ออโต้และตัวท็อปด้วย
ใช่
ในรุ่น ดี-Max หายากมากขลอมตัดคนหากันเยอะ
ใช่ฮะหากันเยอะเลยแล้วเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะทั้งสามคัน
ค่ะ
ไปละคันหนึ่งบ๊ายบายแล้ว
เหลือสองคัน
อืม วันนั้นรูปหน่อยก็ไม่ได้
เนาะเดี๋ยวขอค่างวดพิเศษให้ถูกๆไปเลย
อ่า จัดไปนะครับสำหรับ สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ
ค่ะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นต้องรีบ
ใช่ครับ ครับ รีบเข้ามาจับจองใช่
รีบมาเป็นเจ้าของค่ะ รีบมาจัดรีบมาจอง
ครับ จัดเลยเดี๋ยวไปจัดกันพี่ม้าเลย
เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ถึงที่แน่นอนอย่างเมื่อกี้จัดไฟแนนซ์ถึงที่
ใช่ ไปพี่ม้าพี่ม้าไปจัดเลยใช่ไหมถึงถึงบ้านเลย
ไปจัดเลยถึงบ้านเลย
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ไฟแนนซ์ดิโอ้
ก็ไฟแนนซ์ไงอืม
ย
ก็ส่งรถให้ถึงบ้านเลย
พี่มามีหน้าที่ติดต่อประสานงานแล้วก็ให้โปรดีๆนะคะได้ส่วนลดให้ค่างวดดีๆ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
พิเศษพิเศษกันไป
อืม ใช่ แล้วถ้าเป็นอิสลามเข้ามาได้ไหม
ได้จ้ะ
ยินดีเลยใช่ไหมครับ
ยินดีเลย
อืม จะคุยกันได้ แนะนำเป็นอันนั้นก็ได้นะครับ นั้นเอา
เป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ
นั้น อิสลามก็ได้นะ สลามไปกุ้งอะไรก็ว่าไป
อ๋ออิสลามนะ
อืม ใช่
ยิ่งอิสลามยิ่งมีส่วนลดพิเศษเข้าไปอีก
คุยง่ายเลยนะ อืม ครับ
จ้ะ
วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอพี่
จ้ะ
จะจะมีปล่อยคันเร็วๆนี้ไหม
น่าจะมีแหละเดี๋ยวขอคุยก่อน
อ๋อครับ โอเค วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับผมแล้วก็พี่มานะ ปล่อยรถสวยๆไปแล้วนะ
จ้ะ
โอ้สิอยากได้อยู่นะ ของดีมันต้องเก็บอ่ะ
คันไหนอ่ะ
คันเมื่อกี้แหละ
เนาะชอบเหรอ
สวยชอบชอบ
ขับง่ายด้วยสีสวยด้วยเนาะ
สีสวย เครื่องเครื่องแรงด้วย
ลูกค้าบอกว่าตรงปกเลยอะ
เอาตรงเลยยิ่งตอนเอาตอนแรกตอนที่เขาดูคือ
ดูแค่ในรูปนะคะไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองใช่
เหรอ โอ้โห
ส่วนใหญ่จะมา <laughs> จัดออนไลน์
เขามาเขามาว้าวอีกทีที่นี่อ๋อ จัดออนไลน์
มาถึงก็บอกว่าเอ้ยตรงปกไม่ผิดหวัง
อืม ว้าวเลยใช่ไหม
ใช่
ชอบเลยครับ ยิ้มเลย ยิ้มเหงือกแห้งเลย
เนาะดีใจดีใจ
ใช่ ดีใจด้วยนะครับ
โหเป็นเดือน
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะ
แก้นู่นแก้นี่ จ้ะ
เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะว่าปล่อยรถคันไหนไปบ้างนะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดนะครับ ว่าพี่เซลคนไหนปล่อยรถไปบ้างนะ วันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ม้านะครับ แล้วก็ลูกค้าพี่ม้านะครับ
ยินดีเลยค่ะ
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ